เพื่อนครับวันนี้จะมีอะไรมาแนะนำเรื่อง ซัพพลายคอมพิวเตอร์ ที่เราไปเก็บมาจากกองขยะ หรือไปได้มาจากที่ไหนก็ตามอย่าทิ้งนะครับเพื่อนๆอย่าทิ้งเราต้องเก็บไว้ซะก่อน ใช้ได้ไม่ได้ยังไงมีวิธีตรวจเช็คนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้สเปคของเขาก็โอ้หลายไฟ 12 โวลต์ไฟ 3.3 3.35 โวลต์ 12 มีเขาก็บอกว่า 5 โวลต์32 แอมป์ 32 แอมป์ไม่น้อยนะเพื่อนๆนะ 12 โวลต์ 18 แอมป์อย่างเงี้ย วิธีตรวจเช็คเบื้องต้นนะเพื่อนๆมันจะมีตรงสายเสียบตรงนี้ ให้เพื่อนๆไปหาสายมา เนี่ย นี่พิมพ์นิยมเลยนะเพื่อนๆสายนี้เสียบ เข้าไปอีกฝั่งก็เป็นปลั๊กนี่แหละนะเพื่อนๆแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเสียไม่เสีย คือเราไม่แนะนำให้ซ่อมเองหรอกแต่เราจะตรวจเช็คเบื้องต้น ว่าเสียไม่เสียให้เรามาดูตรงนี้นะเพื่อนๆนะ สายสีเขียวๆนะเพื่อนๆสายสีเขียวนี่นะ เห็นสายสีเขียวแล้วตำแหน่งขาที่1 2 3 4นี่ แล้วถัดมาจากสีเขียวมันจะเป็นสายดำสายดำก็คือสายกาวเราก็หาลวดมาแหย่จากตรงนี้เนี่ย ข้ามมาใส่กาว นะเพื่อนๆคือสายดำนะ หรือถ้าขาที่3เป็นดำก็จะข้ามมาฝั่งนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะคือช็อตระหว่างขา4กับขา3หรือขา4กับขา5ก็ได้ อันนี้คือเขาแปลงมาแล้วนะเพื่อนๆแปลงก็คือเขาตัดสายดำ กับสายเขียวนี่ มาใส่สวิตช์เพื่อการสะดวกสบายเราอย่าทิ้งนะครับเราดูเบื้องต้นตรงนี้ซะก่อนถ้าเราช็อตสองสายเข้ากันหากันแล้วถ้าพัดลมตัวนี้หมุนหรือเราวัดไฟมีไฟออก ก็แสดงว่า supply ตัวนี้ใช้ได้อย่าทิ้งนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ลองดูนะเพื่อนๆนะ เป็นแนวทางของที่ไม่น่าจะทิ้งก็เราก็อย่าทิ้ง อันนี้เขาต่อผ่านสวิตช์แล้วนะเพื่อนๆนะต่อผ่านสวิตช์แล้วคือแนะนำเปิดสวิตช์ก็เหมือนช็อตตรงนี้แหละนะเพื่อนๆ เปิดสวิตช์ก็เหมือนช็อตตรงนี้เข้าหากันนั่นแหละแต่ตัดสายออกมาเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน เปิดสวิตช์ตึ๊บนะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ อันนี้คือใส่ LED กระพริบเพื่อให้เห็นว่าทำงานแล้วพัดลมก็หมุนอย่างนี้นะเพื่อนๆอย่าทิ้งนะครับ ใช้งานได้เลย3โวลต์5โวลต์12โวลต์